สวัสดีครับ มาอัปเดตน้ำครับมื้อนี้ นะครับ บ้านหนองเรือครับบ้านหนองเรือ
น้ำบักไหลครับ
นะครับ
ยกบานเชื่อเลย
น้ำไหลครับ นะครับ <coughs> ยกบานหนึ่งครับ น้ำไหลเชี่ยว นี่ครับมาเปรียบบรรยากาศครับ นี่ครับโอ้น้ำแห้งครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ ฝายกันล้นครับนี่ครับ น้ำฝายกันล้นที่เสมอกันแล้วครับ นี่ครับมีน้องตกไปสองคน นี่ครับมาเด้อผู้ใดอยากมา เรียกแขกมาไว้ปลาซอยกันนี่ นี่ครับนั่งสักครู่นี่ได้แล้วครับ ได้แม่กับลูกมัน <laughs> ทางนี้เลยโอ้ทางนี้ยังถังเป่าอยู่ มาแรงมาแรง มาเปรียบบรรยากาศ หากินต้มปลา <laughs> หากินต้มปลาทง <laughs> มาพี่น้องผู้ใดอยากกิน <laughs> นำมาเด้อ เอาครับมาเบิ่งเสียดจักหน่อยครับ
อย่าไปหาบอกอะไรโอ้
โอ ย้น้องนุ่งจากสตึกมาเล่นน้ำเบิ่ง
ย
แม่คักแท้ว่าขาของไงล่ะ
โอ้หลายคนเลยสิซักสายนะผม
<laughs>
แม็กโทรมาด่าผมอยู่เลย
ด่าว่าอย่าง <laughs> เออ
มึงไปมึงก็มาส่วนพี่เนี่ยมันมา
เอ้ยมาเบิ่งเงี้ยหมานเพิ่นครับสุดยอดสุดยอด
มาไกลครับมาไกลมาไกลนี่มาไกล
เออน้องมื้อนี้น้องเพิ่นมากินต้มปลาน้ำครับ
<laughs> หน้าไฟดิ
เออเพิ่น อยากกินต้มปลาหน้าไฟเนี่ยออกมากินต้มปลา
อยากกินหอดทั้งเรือผมแล้วครับบอกเอาเรือมานำเลย
<laughs> เออโอ้เรือบ่ได้เอามานั่นรอน้ำลงก่อนให้สิได้ลงเรือแล้วมัน
บอกเรือมานำเอาเรือมานำถึงกินไปต้มกินทั้งเรือก่อนถึงมาตกปลาเลยตัว
<laughs> ได้เวลาต้มปลาอีกแล้วครับพี่น้อง
ไป
หาได้ต้มแล้วครับ
ได้ผัดปลาหมึกว่าตกปลากดมือนี่
เออ กินข้าวแรงครับ กินข้าวแรงอยู่ จังค่อยแซ่บนะครับกินข้าวอยู่ทงบรรยากาศ แซ่บๆปลาได้บ่ได้อีกเรื่องนึงครับ
หัวมัน
สั่งหัวมัน <laughs> ให้สั่งก็สั่งหัวมันสั่น
อยู่บ้านบ่มีเขา
มาครับน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
อยู่บ้านเมียบ่เฮ็ดกับข้าวให้กิน
ลงไป เดี๋ยวรอเดือดกัน ใส่ได้แล้วครับ หมันครับ <laughs> เทโพเขาเทโพเขา ได้เทโพตัวหนึ่งครับ มกครับตัวนี้มก ครับ โบอีกแล้วครับโบอีกแล้ว ปรากฏโบครับ อากอากครับอากอาก ใส่สวยๆแล้วครับ ส่งงานครับส่งงาน นะครับอยู่นี่หนองเรือนะครับหนองเรือ ปลาพ่อเขาครับ2 ทุ่มกว่าได้ปลา3 ตัว นี่ครับ กลับบ้านนอน แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ นอนนอนนอนปลาพ่อเขาครับหนองเรือบ่ต้องมาเด้อ